สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็เดินทางมาถึงหน้างานนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะลงตรงไหนเลยนะครับคิดไม่ออกเลยครับว่าจะไปยังไงนี่ ต้องถ้าให้ถอยนะครับผมเห็นกองปูนอยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้าถอยก็คือจะเอาหน้าไปนี่ ถอยมานี่นะครับ เดินหน้าออกไปข้างหน้า เดินหน้าออกไป แล้วค่อยถอยมาช่องนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเพื่อนนี่ให้ไปยังไงนี่มองได้ไหมเนี่ยถอยเขานี่ป่ะเอารถดำออกก่อนเอาเดินหน้าก็ได้กับพี่อับกันนี่กับพี่อับกันนี่เออพี่อับกันนี่เดินหน้าไปกับรถดำกันนี่เดินหน้าไปกับพี่อับกันนั่นเอาออกแม่นครับรถดำรถดำกับรถเปียบเอาออก เดินหน้าไปก็ได้เดินหน้าไปพุ่นเปียบก็เดินหน้าไปนะครับแล้วก็ถอยหลังเขาเดี๋ยวถอยให้ต้องไปทางนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งบังฝุ่นให้ผมเนี่ยเด้อ
ถอยมาตะบนบ่ดีกว่าเจ้
บ่บ่
เดินหน้าไปก็ถอยลงนี่
บ่
จะโยกเข้าไปนี่
กะที่ถอยกะที่เดินหน้าไปนี่โยกเข้าหูนี่ยังเดินหน้าออก
เดี๋ยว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 เขาจะ
นี่ครับกำลังกำลังเคลียร์อยู่นะครับกำลังเคลียร์พื้นที่นะครับพุ่นเด้อพยายามคันหนึ่งอยู่ในไหนพุ่นเด้อเอาออกแล้วพุ่นน่ะสั้นได้ซื้อคันใหม่เพิ่นนี่ <laughs> นี่ครับในตัวตาตัวใหญ่ครับเดี๋ยวไปฝากผู้สาวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอยรถก่อนนะครับมันมีผู้ใดถ่ายก็ถือกล้องให้ไหมพี่น้องจากผมสิวางเลยนะครับหรือว่าสิเบิ้งถึงถ่ายแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะภาพอาจจะมัวมัวหน่อยนะครับอาจจะไม่ชัดเนาะจากผมสิเบิ้งห้างไหนละ ผมเสียวอย่างเดียวครับบังฝุ่นผม ทั้งถอยแท่งไส้นะครับ ฝั่งนี้ก็กองทรายครับท่านผู้ชมเห็นไหม บังฝุ่นตัวแม่ครับ โอ้เสียวบังฝุ่นมากันเลยพี่น้อง เดี๋ยวเอาเอาตุ๊กตาผู้สาวออกก่อน ไปแล้วไปแล้ว งานเขาเราพี่น้อง <laughs> ตามบ่ทันวะ บังฝุ่นผมนี่แหละ อย่าบอกเลยว่าไง สายก็พี่อัพครับบอกเอาออกบอกเอาออกโอ้ หัวกับรถหกล้อพี่น้อง น่าเห็นว่ารถหกล้อครับเนี่ย แล้วก็โค้งออกไปทางขวานะครับ ตีวงออกไป มือใหม่หัดทำครับมือใหม่ มือใหม่นะครับมือใหม่ไม่ใช่มือเก่าเนาะ ยังไม่เก่าพอครับ ก็เลย งึ้งงักงักอย่างนี้แหละพี่น้อง <laughs> ว่าว่ากันนะครับ ไปซ้าย ถอยอีกครับผม ต้องขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับที่ ภาพ อ่า ไม่นิ่งพอนะครับ ดูฝั่งนี้ก็ ดูฝั่งนู้นด้วยนะครับซ้ายขวานะครับกระจก เผลอไม่ได้นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชม ฝั่งซ้ายกระบะ ฮู้เกือบตาย เกือบตายครับ ได้แล้วครับไปเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู อุปสรรค ส่งกับขี้ว่าส่งโอ้ยเงินไหล แก้วอะ นั่นแหละ <laughs> เราต้องค่อยๆเห็ดดูนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะเสียว เสียวฝั่งกระบะนะครับนี่เห็นปะ มันจะท้ายท้ายตัวแม่จะมานี่นะครับ มันจะมาตามรถกระบะเพิ่นเนี่ย นะครับตอนนี้ถึงแล้วนะครับโอ้ได้ลงในห่มพอดีเลย ได้ลงในห่มพอดีเลยมา เนี่ยเก็บผ้า เดี๋ยวค่อยเก็บอธิบายกัน ความยากของมันก็คืออยู่กองทรายนะครับท่านผู้ชม ที่ที่ไม่กล้าแบบ ปล่อยเต็มๆนะครับ กองทรายกับกระบะคันนี้นะครับที่ที่มองไม่เห็น นะครับ กองทรายก็คือเสียวบังฝุ่นนะครับบังฝุ่น บังฝุ่นตัวตัวแม่นะครับ ตัวหางไม่เท่าไหร่ตัวตัวหางมันมันเขินอยู่ครับ ตัวหางเขินอยู่คือคือเสียวบังฝุ่นตัวนี้เมื่อกี้ นี่แหละย่านมันมาเหยียบนะครับฝั่งนู้นก็ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้ไปย้อนอย่างเลย อันเหล็กมันหักเองนะครับไม่ได้เหยียบ เหล็ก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 หัก นะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณ สำหรับการติดตามรับชมนะครับก็มาเจอหน้างานแบบนี้ก็ อ่านเอาครับอยู่ที่ดุลพินิจของคนขับนะครับท่านผู้ชม อยู่ที่ดุลพินิจของเราว่า จะเข้าแบบไหนนะครับหรือไม่ก็เอาหน้าเข้ามาเลยนะครับถ้า เอาหน้าเข้ามาเลยก็ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวลงครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ลงครึ่งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมจะกลับรถเอาหน้าเข้ามาจะได้เสร็จไวๆ นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มาถึงหน้างานนะครับอีกรูปแบบหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ดูเอา นะครับความยากความง่ายก็มันก็ไม่ยากหรอกครับมันก็ มันก็เป็นอ่าเป็นเดินเป็นอย่างเป็นพื้นที่อย่างมันก็ให้อยู่ นะครับ ก็ สะดวกอยู่ครับ เดี๋ยวยังไงกะ คลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าผมอธิบายอะไรไม่ถูกต้องไปก็ ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนำในเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมสิ น่าจะมาถึงประมาณนี้แหละ น่าจะมาถึงประมาณ นี้นะครับกลับเอาหัวเข้ามาเอาหัวเข้ามาก็ระวังหลังคา แต่ไม่ถึงหรอกครับดูแล้ว สบายสบายครับตอนตอนถอยออกก็ถอยรถเปล่าก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยากไม่ยากง่ายๆนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ